Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game The Battle Cats นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในด่านคืนแข่งกีฬานะ อ่า ก็เดี๋ยวขอจัดเซตแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในมันมีตัวอะไร <laughs> เดี๋ยวลอง เทสนะครับ โดยการใช้แมวหลายๆตัวดูนะ แล้วเดี๋ยวด่านสองเราค่อยว่ากัน หรือถ้าเราแพ้เราค่อยมาปรับกันใหม่นะครับ ลองดูนะ พอดีมันเห็นคำว่าสุสานนะ ผมเดาว่าน่าจะมี zombie อ้าว ทำไมเปิดมาเจอหมูล่ะ หมูแดงนะครับ ไม่ใช่หมูเด้งนะ เอ้ย มาแล้วมาแล้ว zombie มีจริงครับ แต่ว่ามีธาตุแดงผสมด้วย แต่ธาตุแดงเราไม่กลัวนะ เพราะว่าเรามีแมวส่งของนะครับในการจัดการอยู่ ตุ้ม เอ้า โอ้สองทีโอเค หมดดินมาแล้วจ้า ส่งทัพแมวไปจัดการเลยนี่ มีบอสหรือเปล่าวะ หรือด่านแรกแค่แบบเซิร์ฟๆไว้ก่อน มีแค่ฮิปโปนะครับ มีธาตุแดง แล้วก็มี zombie อ่า งั้นเราลุยต่อเลยครับ สองล่างศูนย์ขา เพราะว่ามันมีแค่เฮ้ย มีธาตุดำโผล่มาด้วยทุกคน แล้วไม่ได้เตรียมมาเลย เดี๋ยว เฮ้ย หรือว่ามันมีหลายธาตุ เอ่อ ไม่ต้องกระแทกก็ได้มั้ง แล้วก็เอาแมวพิซซ่ามาเข้าทีมนะครับ ตอนนี้ยังหาตัวไหนที่เก่งกับธาตุดำไม่ได้ แต่ตัวนี้มันโจมตีมหาศาลไง พลังมหาศาล อ่ะ ลองดู สองล่างศูนย์ขานะครับ ไปลุยเลย เจอราชาปีศาจดำเลยอะ โผล่มาปุ๊บ สแปมได้ไหม สแปมได้อยู่ แต่ว่าพอโดนตูมเดียวก็หายเลย ดีนะ <laughs> ดีนะว่าไม่ดันด้นสู้ต่อไปนะครับ เพราะว่าเราเจอธาตุดำไงเห็นไหม สแปมไปปุ๊บโดนกระเด้งเลย แล้วก็ยังไม่ได้อัพด้วย ตอนนี้เราปลดล็อกเท่าไหร่นะ สามสิบได้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปลุย แต่ได้ดึง แต่ได้ดึงไป เนี่ยเห็นไหม ตูมเดียวแมวหายไปเยอะเลยครับ ค่อยๆตบมันไปนะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ไอ้ ไอ้หัวตัวนั้นใช่ไหม ไอ้หัวที่มัน ที่ปกติเรามันมีขาแต่ตอนนี้มันเป็น zombie ครับ พอเป็น zombie แล้วมีผมเลย ฮะ อุ้ย วาย นิดเดียวตายเลย โดนนิดเดียวตุยเลยนะครับ แต่มันฟื้นคืนชีพได้ไง อืม เจอมอนใหม่ครับ ไอ้หน้า แต่ว่าเป็น zombie นะ แล้ววิ่งเร็วด้วย เป็นธาตุ zombie มันจะโหดขึ้นตรงที่ว่า ใช้คำว่าโหดไหม อ่า มันจะโหด อ่ะใช้คำว่าโหดก็ได้นะ มันจะโหดขึ้นตรงที่ว่ามันสามารถฟื้นคืนชีพได้ไง ด่านนี้น่าจะเจออีก เดี๋ยวต้องปล่อย ดูซิว่ามันจะปล่อยมาตอนไหนนะ ไอ้หน้าวิ่งอะ หน้า zombie วิ่งครับ ช่อดอกไม้สุสานในด่านนี้ มีหมูเอเลี่ยนและปล่อยเวฟ ดีนะว่าเราถึกขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้มันเล่นด่านนี้ก็คือแบบน่าจะแพ้ เพราะว่าเราเจอเวฟไง อืม ไม่มีไอ้หน้าวิ่งใช่ไหม อ๋อด่านนี้มีหมูเอเลี่ยนนะครับ ช่อดอกไม้สุสาน โอเค ชนะผ่านไปได้ด้วยดี นักบวชเพลียงพล้ำ โห ชื่อด่าน <laughs> ด่านนี้มีกระรอกเหรอ เอา บูตึงไปตบ บูตึงนี่รู้สึกว่าผมจะอัพเต็มเพดานไปแล้วนะ คือ สี่สิบ ตอนนี้ตันอยู่แค่ สี่สิบ นะครับ จะพยายามเก็บ อ่า ตาแมวมาอัพอีก เพราะจากที่เราได้เล่นด่าน อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรียกชื่อผิดอีก คอสมอส ใช่ไหมครับ หรือด่านเหนือ เอ็กโซสเฟียร์ เนาะ มันมีเงื่อนไขเยอะ แล้วหลังๆมานี่เงื่อนไขไม่แบบจัดเต็มกันเลยเหรอใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ย ต้องพยายามใช้แมว เขาเรียกว่าอะไร อัพแมวที่แบบ ที่มีโอกาสที่เราจะได้ใช้อ่ะ โอ้โห มอนธาตุดำ บันบันดำครับ บันบันดำรู้สึกเฉยๆนะ แต่ไม่ค่อยชอบไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวแมวน้ำถือหินสีแดงเนี่ย <laughs> ตบแรงแรง แต่ผมเชื่อว่าผมน่าจะจัดการได้นะ ฟุ่ม เป็นไง เจอแล้ว double rare ไปนะครับ <laughs> เจอเจอ double rare ไปแล้วก็เจอเคสลี่ไปอีกตัวหนึ่ง ทำอะไรเราไม่ได้เลย bye bye กลับคืนสู่เหย้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นตัวอะไรมุดมา โผล่มาอีกแล้ว แต่ว่า เฮ้ย ดีนะว่ามันมุดไม่ไกลนะครับ ป้อมแตกก่อนจ้า ได้รับตัวนำโชคเลยนะ เดี๋ยวค่อยไปสุ่ม ไม่กี่ชั่วโมงถึงเช้า เอ๊ะ ฝนมาเหรอ <laughs> ได้ยินเสียงฮึมฮัม มาแต่เช้าเลยเหรอ ไปลุยต่อครับ ไม่กี่ชั่วโมงถึงเช้า ตบนั่นแหละเอา ตบไม่โดน เอาไหมเอาไหม นั่นแหละเรียบร้อยครับ มาอีกแล้ว มันมุดดินนะแต่ว่ามันมุดดินไม่ไกลทุกคน นานาโฮดีกว่าเนาะ ปรับอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็นการโจมตีรองเท้าบินได้ น่าเห็นป่ะ เหมือนมันโจมตีใกล้เอ้ยเดี๋ยวนะมันโจมตีไกลแต่ว่าโจมตีตัวใกล้ไม่ได้นะครับ เฮ้ยไม่สิ ตอนแรกที่เราเจอมันโจมตีใกล้นะ ไอ้ที่มันแบบอ้าปากแล้วมันโจมตีอ่ะแต่เมื่อกี้เราเห็นรองเท้าบิน เฮ้ย โจมตีที่แบบฮามากดูดิมิวเตะแล้วรองเท้าบิน <laughs> รองเท้าบิน เห็นแล้วนึกถึงภาพตัวเองนะ <laughs> สมัยก่อนรองเท้าอ่ะผู้ชายนะ รองเท้านักเรียนสีน้ำตาลเนี่ย จริงๆใส่เคยใส่หลายสีนะ รองเท้าสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วเวลาเราเขาเรียกว่าอะไรเหยียบส้นใช่ไหม เออ ยกขาสูงแป๊บเดียวปิ้วต้องวิ่งไปตามเก็บ อืม เอ้านานาโฮะไปไหนแล้วล่ะ หลุมศพนี่ ถึกขึ้นนะ โจมตีแรงแต่ว่าเดี๋ยวรอดูอิซานากิเราจัดการนะครับ น่าจะเป็นด่านสุดท้ายของ ด่านนี้หรือเปล่านะครับคืนแห่ง อะไรนะเอาลืมชื่อ เออนี่ชนะแล้วเรียบร้อย ด่านนี้แจกตัวแมวนะทุกคน คืนแห่งการแข่งขันปะ หรือคืนการแข่งขันนี่แหละ ภารกิจสำเร็จครับ ปลดล็อกอะไรมาเนี่ยอาหารแมวสับสิบกระป๋องด้วยอ่า แล้วก็ได้ความเป็นผู้นำนะครับผมจะได้ไปเอาคืนแข่งกีฬา อันดับผู้ใช้ สามพันสองร้อย แล้วนะ ปลดล็อกอะไรวะ ต่อไปรับตาแมวอันนี้ super rare max สี่สิบ แล้วบวกอีกสี่สิบนะครับ จัดไปรับตัวแมวมาอีกหนึ่งใบ โอเคทุกคนก็ <coughs> คลิปนี้ผมขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ถ้าไม่มีเธอวันนั้นคงไม่มีฉันวันนี้ ขอบคุณที่เธอที่ฉันดีกับฉัน ขอสัญญาเลยนะ ว่าคงมีสักวัน ที่ฉันจะตอบแทนเธอด้วยรักและหัวใจ นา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  นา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